สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำโจทย์เลขาคณิตจากข้อสอบ IMO ปี 2009 ข้อที่ 2 กันค่ะ ซึ่งได้แปลโจทย์ออกมาแล้วก็จะได้ว่า ให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีจุดศูนย์กลางวงกลมล้อมรอบคือ O ก็คือสามเหลี่ยม ABC มี O เป็นจุดศูนย์กลางวงกลมที่ล้อมรอบ แล้วก็มีจุด P และ Q เป็นจุดภายในของด้าน CA และ AB ก็คือจุด P เป็นจุดภายในของด้าน CA แล้วก็มีจุด Q เป็นจุดภายในของด้าน AB และกำหนดให้ KLM เป็นจุดกึ่งกลาง นี่ K เป็นจุดกึ่งกลางของด้านไหนด้าน BP L เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน CQ แล้วก็ M เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน PQ ค่ะ แล้วเราสมมุติให้PQ เนี่ยเป็นเส้นสัมผัสกับวงกลมล้อมรอบสามเหลี่ยม KLM ก็คือสามเหลี่ยมที่เกิดจากจุดกึ่งกลางเมื่อกี้ แล้วเราก็สร้างวงกลม แล้วก็ให้ PQ เป็นจุดสัมผัส และทีนี้ถ้าเราเห็นโจทย์ที่เกี่ยวกับเส้นสัมผัสกับวงกลมเนี่ย เราจะนึกถึงทฤษฎีที่ชื่อว่า power of a point power of a point คืออะไร เราก็จะทบทวนเล็กๆน้อยๆก่อน power of a point เนี่ยก็จะเกี่ยวกับทฤษฎีที่เรามีวงกลม กลมไหมไม่กลม วงกลม ปึ้ง ที่มีจุดกึ่งกลางเราให้เป็นจุด O แล้วกัน แล้วก็จะมีจุด x x นี่จะอยู่นอกวงกลมหรือว่าในวงกลมก็ได้ ข้อนี้เราจะให้อยู่ในวงกลม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้ากับโจทย์ของเรา ให้จุด x อยู่ตรงนี้ละกัน เป็นจุด x จากนั้นเราลากเส้นผ่านจุด x ให้ตัดกับวงกลมนะ พอทีนี้เราก็จะได้จุดตัด2จุด เราให้ชื่อ A กับ B ทีนี้ทฤษฎี power of point ก็จะบอกไว้ว่า XA คูณอยู่กับ XB จะเท่ากับ OX ทั้งหมดกำลังสอง ลบอยู่กับ R กำลังสอง ซึ่ง R เนี่ยเราให้เป็นรัศมีของวงกลมค่ะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ของเรา โจทย์ของเราจะเห็นว่าเรามีวงกลมที่มีจุด O เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วมีจุดที่อยู่ในวงกลมคือจุดอะไรบ้าง ก็คือจุด P กับจุด Q นั่นเอง ทีนี้จุด P กับจุด Q เราจะคล้องกับ power of point ได้ยังไง เรามีเส้นที่ลากจากจุด P และจุด Q ที่ตัดวงกลมไหม ก็คือมีก็คือเส้น AC กับเส้น AB ไหนเราลองมาเขียนกันดู ก็เราพิจารณาจากจุด Q ก่อน จาก Q จะได้ Q เรามีเส้นอะไรที่ตัดจุดจากวงกลมก็คือเส้นของ AB แปลว่า QA คูณอยู่กับ QB เท่ากับ OQ กำลังสองลบกับ R กำลังสองค่ะ ทีนี้จากจุด P จาก P จะได้ P อะไร ก็คือ PA กับ PC นั่นเอง ก็ PA dot กับ PC เท่ากับ OP กำลังสองลบ R กำลังสอง นี่เราเห็นอะไรไหม ก็คือโจทย์เราต้องการอะไรนะ โจทย์เราต้องการ OP เท่ากับ OQ นี่ ถ้าเราต้องการให้ OP เท่ากับ OQ แปลว่า 2 อันนี้มันจะต้องเป็นยังไงกัน มันก็จะต้องเท่ากัน ถูกไหม แปลว่าเราต้องพิสูจน์ว่า QA คูณอยู่กับ QB เท่ากับ PA คูณอยู่กับ PC เพราะถ้า2อันนี้เท่ากันเมื่อไหร่ แปลว่า OQ ก็จะเท่ากับ OP ทันทีเลย ทีนี้เรามาเริ่มการพิสูจน์เลย เพราะว่าเราจะได้สมการที่เราคุยไว้ข้างต้นเนี่ยได้ยังไง เราจะมาลองจากการดูเส้น เราไปดูจากรูปใหญ่ก่อน จากสมการเรามาดูเส้น ML เส้น ML หนึ่งเส้นนะ กับเส้น MK เราดูจาก ML ก่อน ML เรามี L เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของอะไร ก็คือเรามี L เป็นจุดกึ่งกลางของ CQ แล้วก็เรามี M เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของ PQ ทีนี้เราพิจารณาจากสามเหลี่ยม CQP แปลว่าเราจะมีเส้น ML เป็นเส้นกลางของรูปสามเหลี่ยมนี้ เส้นกลางจะขนานกับด้านตรงข้าม และด้านตรงข้ามคืออะไร ด้านตรงข้ามมันก็คือ PC แต่ PC เรามาจากอะไรล่ะ PC เรามาจาก AC แปลว่า ML ของเราก็จะขนานกับ AC ในทำนองเดียวกัน MK เรามี K เป็นจุดกลางของ BP เรามี M เป็นจุดกลางของ QP แปลว่า MK เป็นเส้นกลางที่จะขนานกับเส้น QB แล้ว QB มาจาก AB แปลว่า MK ก็จะขนานกับ AB ด้วย คร่าวๆ เราไปเขียนกันเลย ก็เริ่มการพิสูจน์เลยนะ การพิสูจน์ค่ะ การพิสูจน์ จาก ML ขนานกับ AC และ MK ขนานกับ AB เขียนติดไปไหม เราพิจารณาจาก ML ขนานกับ AC ก่อน ML นะคะ ขนานกับ AC เราจะให้ MP เป็นเส้นตัดขวาง พอ MP เป็นเส้นตัดขวาง เราจะได้อะไร เราก็จะได้มุม LMP ตรงนี้ จะเท่ากับมุม MPA ตรงนี้ A หาย ตรงนี้จะเท่ากัน สีเหลืองเท่ากัน ซึ่งตอนแรกเราเรียกว่ามุม MPA แต่เราก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นมุม APQ ได้เหมือนกัน เพราะว่ามุมก็มีองศาเท่ากัน ทีนี้มันยังมีอีกมุมหนึ่งที่เท่ากับมุมสีเหลือง มุมสีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นมุมที่เกิดจากเส้นสัมผัส กับเส้นคอร์ดถูกไหม ทีนี้ วงกลมนี้เราพิจารณาในวงกลมนี้นะ จะมีรูปสามเหลี่ยมนี้อยู่ แล้วมีมุมสีเหลืองมันเกิดจากมุมนี้ เส้นสัมผัสกับเส้นคอร์ด แปลว่ามุมสีเหลืองตรงนี้จะเท่ากับมุมที่อยู่ใน วงกลมด้านตรงข้ามกัน ด้านตรงข้ามรูปสามเหลี่ยมคือมุมไหน ก็คือมุม MKL แปลว่ามุม MKL ก็จะเป็น มุมสีเหลืองเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นมุมสีเหลือง นี่ ทีนี้เราสรุปได้เลย จากพิจารณาอันแรกก็เราจะได้ มุม APQ ถูกไหม มุม APQ เท่ากับมุม LMP และเท่ากับมุม LKM LKM ทีนี้เราพิจารณานี้เสร็จแล้ว เราไปพิจารณาอันต่อไป เอาเป็นสีชมพูละกัน สีชมพู มุม จาก MK ขนานกับ AB ให้ QM เป็นเส้นตัดขวาง เราก็จะได้ว่า มุม เอามุมสีน้ำตาลละกัน อุ้ย สีดำ สีดำ ได้เห็นได้ชัดๆ มุม KMQ ตรงนี้ มุมตรงนี้ จะเท่ากับมุมไหน สีดำไม่ชัดเลย เปลี่ยนสี สีเขียว มุมตรงนี้นะ จะเท่ากับมุมไหน ก็จะเท่ากับมุม MQA หรือจะเรียกว่ามุม AQP ก็ได้ เพราะว่ามุมมีองศาเท่ากัน และทีนี้จาก สมบัติอีกสมบัติหนึ่งที่เกิดจากอะไร มุมที่เกิดจากเส้นกับเส้น กับคอร์ด แปลว่า มุมที่เกิดระหว่างเส้นกับสัมผัสกับคอร์ดจะเท่ากับมุมที่อยู่ในวงกลมด้านตรงข้าม เพราะว่ามุมสีเขียวตรงนี้จะเท่ากับมุมไหน เราก็จะเท่ากับมุมที่อยู่ตรงข้ามก็คือมุม MLK ก็คือมุมตรงนี้นั่นเอง มุมตรงนั้นก็จะเป็นมุมสีเขียวด้วยเหมือนกัน มุมตรงนี้มุมสีเขียว เขียนก่อน มุม PQA เนาะ PQA เท่ากับ มุม KMQ มุม KMQ และเท่ากับมุม MLK ทีนี้เรามาพิจารณารูปสามเหลี่ยม นี่ รูปสามเหลี่ยม KLM กับรูปสามเหลี่ยม APQ ก็จะเห็นว่า มันมีมุมที่มีมุมสีเหลืองเหมือนกันหนึ่งมุม และมีมุมที่เป็นมุมสีเขียวเหมือนกันหนึ่งมุม แปลว่ามุมที่เหลืออีกหนึ่งมุมก็จะต้องเท่ากันด้วย ถูกไหม แปลว่า รูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีความคล้ายกัน แล้วก็สรุปว่า ดังนั้น รูปสามเหลี่ยม APQ เป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกับ รูปสามเหลี่ยม MKL MKL แล้วจากความคล้าย แปลว่า ด้านเราก็จะมีอัตราส่วนที่มันเท่ากัน ถูกไหม ก็นั่นคือ เริ่มจาก AQ ละกัน AQ กับ AP AQ จะคล้ายกับอะไร AQ มันก็จะคล้ายกับ ML แล้ว AP ก็จะคล้ายกับ MK เขียนก่อน คล้ายกับ แล้วก็ MK เราสังเกตว่า มุมไอจุด MKL มันเป็นจุดกึ่งกลางถูกไหม แปลว่า ML มันก็จะเขียนแทนอัตราส่วนได้ว่า PC มันก็จะเท่ากับ ML แล้วก็ MK ก็จะเท่ากับ QB อัตราส่วนที่เท่ากัน ก็อาจจะมาจากว่าเนี่ยตอนแรกมันขนานกันพอมันขนานกัน อัตราส่วนมันก็ยังไปด้วยกัน เพราะมันเป็นครึ่งหนึ่งฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ก็จากการคูณไขว้เอ้ย เราสรุปก่อน แสดงว่า AQ ส่วนด้วย AP มันจะเท่ากับ PC ส่วนด้วย QB แสดงอะไร แสดงว่า ทีนี้เราก็จะทำให้อยู่ในรูปที่เราต้องการ แล้วก็นำมาคูณไขว้ก็จะได้เป็น AQ คูณอยู่กับ QB เท่ากับ AP คูณอยู่กับ PC มันเหมือนที่เราได้หาไว้ตอนแรกที่เราต้องการพิสูจน์ นี่ได้ออกมาแล้ว และเราก็นำค่าจากที่เราสังเกต Q กับ P เนี่ยมาแทน เราก็จะได้เป็น OQ กำลังสองลบอยู่กับ R กำลังสองเท่ากับ OP กำลังสองลบอยู่กับ R กำลังสองแล้วก็มันก็จะได้เป็น OQ กำลังสองเท่ากับ OP กำลังสองสรุปได้ว่าสองตัวนี้จะเท่ากันก็แปลว่า OQ มันจะเท่ากับ OP และนี่ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราพิสูจน์นั่นเอง ก็จะได้ออกมา โดยเราจะใช้ทฤษฎีก็คือทฤษฎี power of a point เข้ามาเกี่ยวกับความคล้ายของรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง